เบรกเกอร์เมน RCBO ทำหน้าที่ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ป้องกันการใช้กระแสไฟฟ้าเกิน และป้องกันไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อสายไฟตู้ Consumer Unit เมนกันดูด RCBO หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ภายในตู้ Consumer Unit กันก่อนนะครับ เบรกเกอร์เมน RCBO ทำหน้าที่ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ป้องกันการใช้กระแสไฟฟ้าเกิน และป้องกันไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วนะครับ เบรกเกอร์ย่อย เอ็ม ซี บี ทำหน้าที่ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร และป้องกันการใช้กระแสไฟฟ้าเกินนะครับ busbar ground และ busbar neutral ต่อไปเรามาต่อสายไฟตู้ Consumer Unit กันเลยนะครับ สาย ground มาจากแท่ง ground ขนาดของแท่ง ground ใช้ขนาด ห้าทับแปด ความยาว สองจุดสี่ เมตร สาย ground มาจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็น busbar ground สาย neutral มาจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground สาย neutral นะครับจะมาผ่าน busbar ground สาย neutral มาจากมิเตอร์การไฟฟ้าก็จะมาเข้า busbar ground ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าบนเบรกเกอร์เมนนะครับ ต่อไปนะครับ สาย neutral ออกจากเบรกเกอร์เมนก็จะมาเข้า busbar neutral นะครับ สาย neutral ผ่าน busbar ground ก็จะมาเข้าด้านบนของเบรกเกอร์เมน ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์เมนก็จะมาเข้า busbar neutral นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาต่อสายลาย สายลายออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้าด้านบนของเบรกเกอร์เมนนะครับ จุดนี้นะครับ สายลายจะมาเข้าด้านบนของเบรกเกอร์เมน ออกด้านล่างของเบรกเกอร์เมนนะครับ ก็จะมาเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย เราจะใช้เป็น busbar นะครับ ต่อระหว่างเบรกเกอร์เมนและเบรกเกอร์ย่อย สาย ground มาจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground สาย neutral ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground ออกจาก busbar ground ก็จะเข้าด้านบนของเบรกเกอร์เมนนะครับ ออกด้านล่างของเบรกเกอร์เมนก็จะมาเข้า busbar neutral สายไลน์ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้าด้านบนของเบรกเกอร์เมน ออกด้านล่างของเบรกเกอร์เมนนะครับ ก็จะเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย ต่อไปเรามาดูจุดต่อใช้งานของตู้ Consumer Unit กันเลยนะครับ จุดต่อสาย ground จุดต่อสายลายด้านบนของเบรกเกอร์ย่อย และจุดต่อสาย neutral นะครับ ถ้าเราต่อใช้งานระบบแสงสว่าง จุดต่อสายลาย จุดต่อสาย neutral ถ้าเราต่อใช้งานระบบเต้ารับ จุดต่อสายลาย จุดต่อสาย ground และจุดต่อสาย neutral นะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ